นะ
อย่ามาหุ้งกับสองนะจ้า
นะ แกนบักฮุ้งร่างที่บอกบักฮุ้งมันโคนคุณน่ะ โคนต้นบักง่าย
หมักหุ้งหมักหุ้งคนมันก็เลยเฮิม
โคนกับสั้น
พี่น้อง
โคนใส่มือพี่น้องมาเหมือนคนไหนยังมา
ขอว่ามันก็ตาแขนไว้งาบักหุ้ง
บักฮุ้งอะ
มันโดกหลายมันได้คน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอ้โอ้ ดึงหัว
จะไปไหน ทำอะไร
โอ้ปัญญาปืนฉีดน้ำผู้หนึ่งเนี่ยปืน
อังง
โอ้ย
ไม่มีน้ำไม่กลัว
อะโตจึงจึงอะจึงโตจึงจึงอะจึงโตจึงจึงโตจึงจึงอะจึงโตจึงจึงโตจึงจึงอะจึงโตงาบาไผ่
น้องเพชรโอ้น้องพ่อย
น้องพลอยเพชรอยู่ปุ่น
น้องเวกโอ้น้องพลอยเดี๋ยวเบิ่งขาดิ
จึงเงิน
โตจึงจึงอะจึงโตจึงจึง
นี่สวย
เจ้าพอเป็นโทรมา คิดถึงไหม คิดถึงมันคนผู้นั้นเว้าสั่นเว้าไอ้พอ
ผู้รองผู้บอกว่า
มามาเอาเอาเสื้อนี่แหละตัวนี้มันอยู่หนามันเขินบ่มานี่น้องโอ้น้องวันนี้คอยสิเปลี่ยนไหม
เอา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 สิ
ยายทำให้ยายทำให้ใหม่
เออเออ แซ่บปะ
มันมีตลาดเหรอ พี่พี่โชว์ฝีมือเจียน
โชว์โชว์โชว์
ว่า
กินไหมจ๊ะ
เป็นภาษาคนแซ่บมีน้ำตาลปี๊บบ่บุ เออ ให้แน่เปรี้ยวหวานให้มันจะโคกแน่
อืม อืม
เออหมูยางก็ใส่น้ำตาลหรอกแต่ว่าข่อยใส่ มาโลดเจ้าตำสองโคก
เอา
แม่น ก่อนไปเนาะเมื่อวานนี่เย็น
เดี๋ยวลงกินด้วยให้ยาย่ากินด้วยเอามามา อืม
นี่ครูสั่ง
เอาอย่าง
ของห้วยเตยนะคะ ดึงไปนะจ๊ะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว โอเคเออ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 มือ
เอามาให้ย่ากินด้วยใครให้ย่ากิน เอาเลย นั่งตรงนี้เลย อร่อยไหม
เขาก็ป้นปลาพี่น้องป้นปลาคอ พี่หลายจะไม่เหยียบเด้อจุ่มๆกันไว้ก่อน
รับรองรู้อ่ะ คนป่าเขาหลวมดอกแค่
โอ้ยว่าล่ะ ว่าจะเด้อบัดนี้
แม่
เจ็บใจวะ เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งจังเลย
มีท้องโทรศัพท์หาโทรศัพท์ไปก็เลย
กลับมาสองเครื่องแล้วใช่
เห็นว่าไปนะคะหายายไป
เจ้าไว้ใส่ลงไว้ใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปล่อยแค่
บอกความได้อ่ะ
เอ้า
อีได้จ้า
เอาเลยล่ะ
โอ้โหพี่ไก่แบงไก่ โอ้เอามาขึ้น
กินแล้วข่อยก็เอามาขึ้นข่อยเขาก็กินต้อนเลย
เล็กว่าเอาให้แขกอีกนะ
มาเด้อเลยเอ้ย
อ่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เบิ่งเบิ่งน้องน้องเพิ่นเห็นน้องบ่ได้เด้เพิ่นเห็นน้องบ่ได้เพิ่นเพิ่นหักน้อง หักน้องโอ้ยลูกโอ้ยน้องข่อยก็มีแต่ลม น้องน้องน้อง พูดโตจริงจริงโตจริงจริงโตจริงจริงนะกะโตจริงจริงโตจริงจริงโตจริงทำให้ทำให้พี่ไปดูเนี่ยพี่ไปให้ไปเบิ่งเนี่ยเจอจริงจริงเจอจริงจริง จะไปพุ่นจะไปพุ่นจะไปไหนพุ่น โอ้พุ่นนี่แหนบักไหนบักฮวงบาด <laughs> มาได้จ้าเอิ้นได้หน่อย กินบักฮุ้งจ้า พี่หลาเอิ้นเร็ว บักฮุ้งบักฮุ้งเฮิมบักฮุ้งโคน เออบักฮุ้งเฮิม บักฮุ้งเฮิม
เมียงปลาด้วยค่ะ เมียงปลาเด้อ
โอ้เอามากินจ้าไหนมันก็นี่แม่ ตามสบาย แซ่บปะ
เยี่ยมแก หาลวก
หาลวกกับป่นปลาป่นปลา
ยังอ่ะ
กินแต่ในอะไรในเบิดหรอก
เอามาแม่มานั่งเขามาเขามา
โลกบ่เบิดแต่ที่ไม่กินหรอกยา คุณอยู่กับพ่อมันแล้ว
จำจำกินที่หลังจ้ะ
มานั่งพี่ เจียวหวานอยู่เลย เจียวต้อง ก็แบ่งให้เลย
นวดด้วย
ไม่มานะ
ไม่หน่อย
โอ้โอ้
มึงว่ามากินข้าวกัน
มันก็หมดอยู่
ไป
ที่เอาใกล้ไปชิมเลย
กินข้าวเร็ว
เอามาขึ้นไปหันเลยอยู่จานนั่นน่ะ
มากินข้าวเร็ว
เออมากินไก่เด้อ มาเด้อนี่เท้าตาเล่ เลยตาเล่อะ
เอาไก่ไปพูดปากน้อง
หนาวไปที่กินข้าววะ
ไม่ไม่อาศัย
ไม่ได้คุณเนาะ
อันนี้สีอะไร สีอะไรสีแดง
เอาไปก็แบ่งปากไป
เอาอีหลากับแดงสิ
แล้วเราลงลงมาก็จับต้อง
ดูนะสีแดงไปมาเลยปะ
ทำผีไปแล้ว เอา